สวัสดีค่ะ มาดูดวงคนเกิดวันศุกร์ประจำเดือนธันวาคม 2566 กันค่ะ บอกเลยว่านะคะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ในช่วงนี้นะคะ แนะนำเนาะให้คุณขอพรเนาะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านนะคะศาลพระภูมินะ บางคนเนี่ยโอ้โหถ้า คนที่เกิดวันศุกร์เนาะทำเกี่ยวกับพวกปลุกเสกของขลังอะไรเงี้ยก็จะดีเหมือนกันนะแต่ช่วงนี้ให้ระวังนิดนึงเนาะในเรื่องของปัญหาอุปสรรคที่มันเกิดขึ้นนะ แต่ไม่เป็นไร ถ้า คุณไหว้ศาลคุณขอพรท่าน จากที่มันจะเกิดขึ้นหนักมันจะเบาลงนะคะดังนั้นในเรื่องของเงินต้องบอกเลยว่าเรื่องเงินดีนะ เรื่องเงินนะคะดีมากนะคะ ใครก็แล้วแต่ที่ติดขัดปัญหาเรื่องเงินหลังจากนี้จะดีนะสำหรับในเรื่องของงานโดดเด่นมากๆเลยค่ะบอกเลยคุณจะโดดเด่นคุณจะพราวมากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานกิจการธุรกิจที่คุณทำจะปังนะคะ และที่สำคัญคนที่ตกงานโอ้โหได้งานที่ดีมากๆเลยนะคะ สำหรับในเรื่องของความรักบอกเลยโอ้โหความรักนี่โอ้โหบางคนแบบว่าคนที่เกิดวันศุกร์เนาะบางคนได้แต่งงานนะคะโอ้โหได้รดน้ำสังเนาะมีเกณฑ์ที่จะแต่งงานแต่ถ้าคนมีคู่เขาเรียกว่า ความรักหอมสดชื่นเนาะคนโสดมีคู่แน่นอนนะคะ บางคนได้แบบว่าได้เจอคู่กันแบบระยะเวลาสั้นๆเนาะโอ้แต่ลั่นระฆังวิวาห์นะคะ ในเรื่องของสุขภาพไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะ ไพ่ต้องการจะบอกอะไรไพ่ต้องการจะบอกว่าตัวคุณเองโอ้โหมีโอกาสได้รับมรดกตกทอดนะอาจจะเป็นมรดกทางด้านวิชาหรืออาจจะเป็นมรดกทรัพย์สินเงินทอง สรุปไพ่คนที่เกิดวันศุกร์บอกเลยว่าในช่วงนี้คุณใช้ความคิดเนาะ โอ้โหแบบเขาเรียกว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างเลยที่คุณอยากจะคิดมีสิ่งหลายๆอย่างที่คุณอยากจะทำในช่วงนี้คุณอาจจะได้รับโอกาสถ่ายทอดวิชานะ บางคนน่ะถ้าอย่างที่อาจารย์แอนบอกถ้าใครก็แล้วแต่ที่ครอบครัวนะคะเขาเรียกว่ามีครูบาอาจารย์อยู่แล้วคุณอาจจะได้รับการถ่ายทอดวิชาจากรุ่นสู่รุ่นนะคะในช่วงนี้ อะไรก็แล้วแต่อย่าให้คุณวางแผนเนาะจดสเก็ตด่วนจดตารางงานให้ดีๆนะคะให้คุณใส่ใจในเรื่องของงานมันจะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดแต่แน่นอนค่ะในช่วงนี้ อาจารย์แอนแนะนำเลยให้คุณเพิ่มฐานบุญเนาะ ยิ่งสะสมบุญเท่าไหร่ยิ่งดีทำบุญ ให้มากๆนะคะเพราะจะได้ส่งเสริมดวงชะตาในเดือนนี้ให้ปังยิ่งขึ้นค่ะ